แต่ว่าข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงเรื่องราวที่ทำให้เรายิ้มได้เนี่ยก็มีอยู่เยอะ อย่างเช่นคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนเขาก็หยิบยื่นน้ำใจในการช่วยเหลือเป็นการบริจาคค่ะให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะคะนั่นก็คือนางเอกใจบุญทั้งในจอนอกจอเลยสำหรับสาวแต้วณฐพรเธอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะที่ส่งไปให้บุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังต่อสู้กับโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ด้วยการร่วมบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลและก็มูลนิธิต่างๆที่ดูแลรักษาผู้ป่วยจำนวนสิบเอ็ดแห่งด้วยกันนะคะโดยแบ่งเป็นที่ละจำนวน
อื มค่ะ
สามแสน และก็อีกสองที่เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นเงิน สามล้านบาทด้วยกันซึ่งเหล่าคนในวงการบันเทิงแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวแต้วกันเป็นจำนวนมากเลยนะจ๊ะยังไม่หมดค่ะอีกหนึ่งคนก็โอ้โหสายบุญอยู่แล้วสำหรับสาวจ๊ะอาสยามนะคะช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดงานถูกเลื่อนถูกยกเลิกไปแต่เรื่องงานบุญจะไม่เคยรีรอเลยจ้าล่าสุดก็ตอบแทนจังหวัดบ้านบ้านเกิดนะคะจังหวัดอ่างทองด้วยการบริจาคเงินจำนวน
อืม
ห้าหมื่น บาทเพื่อร่วมสมทบทุนในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าเห็นท่าที่เธออนุโมทนาสาธุไหมคะโอ้โหน่าจะอธิษฐานนานอธิษฐานใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นยังจับมือกับแฟนหนุ่มพี่แจ็คธนพลร่วมทำบุญบริจาคเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาทให้กับศูนย์สนับสนุนทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วยนะจ๊ะ
จ๊ะขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนหน้ากากขาดแคลนชุดนะคะ แล้วก็ขาดแคลนเครื่องมือแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทุกท่านนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ ที่สำคัญเราเป็นประชาชนเนาะเราก็อยู่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
และก็อีกหนึ่งคนนะคะพิธีกรอารมณ์ดีต้นหอมศกุนตลาก็ร่วมทำบุญบริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับศูนย์สนับสนุนทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เช่นเดียวกันยังไงก็ต้องร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนด้วยเห็นว่ามีอีกคนหนึ่งพี่ก๊อตจักรพันธ์
อืม ใช
ก็บริ่จาคไปหลายแสนนะคะ
โอ้นะคะ ก็จะบอกว่าช่วงนี้ก็จะเห็นแบบหลายคนร่วมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวคุณ